วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับวันพุธที่ 9 กรกฎาคมครับวันนี้วิเคราะห์แค่ 5 คู่นะจริงบอลเยอะนะครับแต่ว่าผมเอาโฟกัสมา 5 คู่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับมีฟินแลนด์มีหลายตัวด้วยที่สวยวันนี้ครับนั้นติดตามต่อในรายจอน JP ตอง8 JP 888นะครับแล้วก็ฟุตบอลหญิงช่วงนี้กำลังเข้าพีคเลยไหมครับหลังจากวันนั้นเราให้เป็น VP นะเมื่อวานผมเชียร์เยอรมันหญิงก็โอเคครับสกอร์เยอะไปญี่ปุ่นสกอร์เยอะโอเคที่ไม่โอเคคือตัวของคูพีเอสบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจบแค่ 1-0 กับตัวของไอบอลกระชับมิตรทีมชาติครับผมโคเปนเฮเกนจบน้อยนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็มีรอบดึกครับมีตัวของเชลซีครับผมยังไม่เตะตอนผมวิเคราะห์นะครับ <coughs> ขอไปครับ ส่วนวันนี้มีตัวของปารีสกับมาดริดเป็นบิ๊กแมตช์ตลอดกาลเลยสำหรับผมตอนนี้นะครับผมอยากดูคู่นี้มากๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันครับ5คู่วันนี้ครับไปดูคู่แรกครับปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับเรอัลมาดริดครับผม อันนี้รอบ4ทีมนะ <coughs> พบกันมา10ครั้งนะครับปารีสเจอมาดริดปารีสชนะไป4แพ้5เสมอ1ชนะไป3เสมอ2แพ้5ครั้ง head to head มาดริดดูดีกว่านะครับ แล้วภาพรวมเอาจริงๆนะที่ปารีสชนะ3ครั้งมีไปเยือนชนะบอลตัวของสโมสรนี่แหละ2016นะครับแล้วก็ 3-0 ยูฟ่าวันนั้นครับเกมล่าสุดครับ 1-0 มาดริดบอลยูฟ่านะครับภาพรวมกลางๆก็มาดริดดูดีกว่าจาก head to head นะครับ ส่วนฟอร์มปารีสของถ้วยนี้ครับเขามีแพ้โบตาโฟโกจากบราซิล เหมือนตัวเชลซีนะสุดที่ชนะหมดเลยล่าสุดก็ชนะบาเยิร์น 2-0 นะครับเจอทีมเล็กไม่มีปัญหานะครับ ส่วนมาดริดมีเสมอก็ชนะมา4เกมเกมล่าสุดดอร์ทมุนด์จริงๆมัน 2-0 ง่ายๆนะ <coughs> เปลี่ยนเกมเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับโอ้โหเกือบตื่นเต้นครับ ลูกไปดู super save ของกุ๊กตัวทีสุดท้ายเลยครับอันนั้นคือที่สุดเลยนะครับไม่งั้นผมยาวเลยวันนั้นเชียร์ไปเยอะมากนะครับ โอเคโปรแกรมนัดถัดไปไม่มีแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเข้าชิงไหมนะครับดูนักเตะซะหน่อยครับ ของปารีส full team ในชุดนี้ครับผมเดมเบเล่ครับดูเอกับไอคาวาสเคเรียครับฟาเบียนรูยนะครับวิตินยาตัวของเจ้าเนเวสฮากิมี่เมนูเอลเมนเดสครับมากินยอสเบโดครับผมดอนนารูมา full team ครับ ตัวเจ็บตัวใบแดงคนนี้ไม่ส่งผลครับส่วนมาดริดครับ กองหน้าก็วินิซิอุสจูเนียร์ครับผมกับตัวของกาซาโรกาเซียตัวชี้ตอนนี้ครับอาโนกับตัวของฟันกาเซียนะครับการทำเกมครับกูเรอร์ครับผมนะไอ้กูแรครับผมแล้วก็โวเวเด้ครับชุดเบริงแฮมครับชูอาเมนี่ซันซิโอริเกอร์ครับโกเป็นกุ๊กตัวครับเสียตัวของเซนเตอร์ตัวเก่งไปดีนเฮาเซนนะครับผมเสียดายมากๆนะโดนใบแดงไปกำลังทีมดีอ่ะอันนี้ก็เลยถ้าเรื่องนักเตะตอนนี้ผมว่านะมาดริดมีปัญหามากกว่าปารีสแน่นอนครับผมเพราะเพิ่งโดนใบแดงตัวที่ลงมาตลอดทุกนัดแทนนะครับส่วนตัวเจ็บมาดริดนี่เยอะอยู่แล้วนะครับ วันนี้ทางด้านของปารีสเจอกับมาดริดครับปารีสเปิดใส่มาดริดสนามกลางนะเจอที่อเมริกาครับผมปารีสเปิดใส่ 0.25 ครับ Head to Head 0.25 ครับผมมินิมาดริด 3-1 สกอร์เยอะ 2-2 ปารีสสกอร์เยอะ 3-0 ปารีสสกอร์เยอะ 3-1 มาดริดสกอร์เยอะเท่ากับว่า 4 ครั้งที่เป็น 0.25 มีสกอร์เยอะทุกเกมครับ ของปารีส 5 เกมหลังสุดที่เปิดถูกๆมีตรงนี้ครับ 4-0 แอตมาดริดสกอร์เยอะชนะไปเยอะ 2-0 สกอร์น้อยครับ ส่วนในแอตมาดริดครับ 5 เกม เปิดถูกๆไม่มีเลย <coughs> ผมเป็นแฟนมาดริดครับบอกแล้วนะครับนะถ้าเกิดเรื่องทีมนี้ผมชอบมาดริดมากกว่าครับแต่เรื่องความพร้อมนักเตะปารีสดูดีกว่า Head to Head มาดริดดูดีกว่าครับผมแต่สถิติไปทางสกอร์เยอะครับผมวันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจมาดริดนะเพราะปารีสแข็งจริงครับแต่ผมเชื่อในมาดริดเพราะว่ามันปรับแผนมาพอสมควรจริงๆอ่ะตัวดีทาวเซนเนี่ยอยากเห็นมันเจอกับปารีสมากๆครับแต่วันนี้ก็คือชุดเดิมอ่ะ ชุดเซนเตอร์ก่อนที่มันจะจบฤดูกาลที่ฟอร์มไม่ค่อยดีอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเชียร์สกอร์เยอะเป็นหลักครับผมนะผมบอกตรงวันนี้เชียร์มาดริดยากหน่อยตอนนี้ปารีสมันของจริงครับผมแข็งจริงๆครับผมวันนี้ครับนะก็ภาพรวมครับเชียร์มาดริดสกอร์เยอะนะครับ คู่ต่อไปไปดูตัวของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ <coughs> อันนี้บอกเลยว่ายูฟ่าตอนนี้อ่ะเดี๋ยวดูสถิติผมวิเคราะห์ก่อนก็ได้ครับค่อยสนใจกันเพราะว่าผมวิเคราะห์ไปตัวแรกคูพีเอสยังไม่ผ่านเท่าไหร่ครับผมนะเป็นโดโกเรสรัสกาดครับเจอกับดินาโมมินครับวันนี้ มาครับผมมา พบกันมา2ครั้งครับเป็นตัวของบ้านใครบ้านมันครับสกอร์น้อยทั้ง2เกม ฟอร์มของโดโกเรสครับ10เกมชนะไป2แพ้2เสมอ6เกมฟอร์มเฉยๆนะในบ้าน6เกมล่าสุดดูดีมากนะครับผมก็7เกมในบ้านนะครับผมไม่แพ้มา6เกมเพิ่งเกมกระชับมิตรล่าสุดแพ้ไป1เกมนะครับ <coughs> ส่วนดินาโมมินครับเล่นบอลลีกมาตลอดครับเข้าวิน3ไม่เข้า7ครับชนะไป6แพ้ไป3เสมอ1ครั้งเยือน5เกมหลังสุดที่เห็นเขาชนะไป2แพ้2เสมอ1ครั้งนะครับ2ทีมเดี๋ยวพัก7วันนะเดี๋ยวโดโกเรสพักอีก7วันเจอกับมินเท่ากับว่าสบายๆครับส่วนมินอีก3วันต้องไปเตะบอลลีกต่อครับตัวเจ็บภาพรวมเจ้าว่ามีปัญหานิดหน่อยไม่น่าส่งผลขนาดนี้ครับ <coughs> วันนี้โดโกเรสครับเปิดใส่ดินาโมมิน 1.75 ครับ Head to Head วันนั้นครับแพงๆสุดก็เป็นด้านบ้านโดของโดโกเรสครับผมก็โอเคนะ <coughs> วันนี้ถือว่าแพงดีครับ แต่ว่าปีนี้10เกมยังไม่เห็นเปิดแพงๆเท่าไหร่ส่วนตัวมินครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเปิดใส่เขามากกว่าเพราะว่าในลีกเขาเป็นดับต้นๆอยู่แล้วนะครับนะคู่นี้ก็ถ้าตาม Head to Head ผมชอบโดโกเรสมากกว่าแต่ฟอร์มไม่ค่อยดีครับนะคู่นี้ก็เฉยๆครับผมไม่สวยเท่าไหร่ครับชอบโดโกเรสในบ้านแต่เฉยๆนะ คู่ต่อไปไปดูบอล เชลบอนเจอรินฟิลครับอันนี้ก็เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ <coughs> เชลบอนจากไอร์แลนด์ครับผมเจอรินฟิลครับผมนะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วอีกอะไรว่าจำไม่ได้ครับผมนะขออภัยด้วยครับ <coughs> คุ้นมากคือเป็นหนึ่งทีมที่ผมติดตามบ่อยเพราะมันยิงเยอะผมเชียร์สกอร์เยอะไปบ่อยผมจำไม่ได้ว่า <coughs> มันเป็นลีกอะไรนึงมันเป็นลีกนึงอะที่สกอร์เยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอข้อมูลเลยเพราะว่า ตัวนี้เคยตามบ่อยไงสโมสรรินฟิลนะครับ <coughs> เป็นลีกของ ไอร์แลนด์เหนือครับลีกไอร์แลนด์เหนือโอเค <coughs> เชอร์บอนปัจจุบันอันดับที่5ครับรินฟิลด์อันดับที่1นะครับ <coughs> พบกันมา3ครั้งโอ้โหเสียดายมาก3ครั้งเจอกันสกอร์ไม่เคยสูงเลยครับ เป็นลินฟิลด์ที่ดูดีกว่าทั้ง 3 ครั้งเสมอ 1 ชนะ 2 ครั้ง ฟอร์มเชลบอนปัจจุบันก็กลางๆครับไม่ค่อยดีด้วยครับ10 เกมเข้าวิน 2 เจ้า 2 ไม่เข้า 6 ครับชนะไป 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ครับในบ้าน 5 เกมมาสุดของเชลบอนที่เห็นตอนนี้เขาชนะไป 2 ครั้งแพ้ 2 เสมอ 1 ครั้งครับ ส่วนลินฟิลด์ครับ10 เกมเข้าวินไปทั้งหมด 6 ครั้งไม่เข้า 2 ครับชนะไป 8 แพ้ 2 ครับเยือน 5 เกมมาสุดของลินฟิลด์ฟอร์มภาพรวมกลางๆนะชนะไป 3 แพ้ 2 นะครับ พัก 7 วันเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งเลยครับผมโอเค <coughs> วันนี้เชลบอนครับเปิดใส่ลินฟิลด์ 0.25 ครับ Head to Head ไม่มีฟอร์มเชลบอนปัจจุบัน 0.25 ครับผมมีแพ้โบฮีเมียน 1-0 ชนะเซนต์เพนิก 1-0 เสมอวอเตอร์ฟอร์ด 2-2 กลางๆส่วนลินฟิลด์ครับก็มีแพ้รอน FC ครับถ้าเกิดว่าเชียร์คู่นี้เอาจริงๆนะห่วยทั้งคู่นะครับนะผมชอบลินฟิลด์มากกว่านี่ห่วยทั้งคู่ครับนะคู่นี้ คู่ต่อไปดูริวสตอมเจอคริสเตนซุนครับเป็นบอลนอร์เวย์นะครับ บอลนอร์เวย์เป็นบอลนอร์เวย์ครับบอลถ้วยนะริวสตอมปัจจุบันอยู่อันดับที่1ครับลีก2นะครับผมส่วนคริสเตนซุนก็ลีกวันนะครับผมอันดับที่9นะครับ พอริวสตอมปัจจุบันอันดับที่1โอเคพบกันมา10 ครั้ง ริวสตอมเข้าวิน1เจ้า1ไม่เข้า8ครับชนะ1แมตช์จาก10เกมเสมอ4แพ้5ครับในบ้าน5เกมเจอกับคริสเตนซุนนะริวสตอมครับไม่ชนะเลยครับ6เกมในบ้านเจอคริสเตนซุนแพ้2เสมอ4ครับ ฟอร์มปัจจุบันริวสตอม10เกมเข้าวิน4ไม่เข้า5เจ้า1ชนะ5เสมอ5ครับในบ้านภาพรวม6เกมหลังสุดที่เห็นฟอร์มตอนนี้ครับชนะไป3เสมอ3กลางๆครับส่วนคริสเตียนซุนครับ10เกมเข้าวิน4ไม่เข้า5เจ้า1ชนะไป2เสมอ4แพ้4ครับเยือน6เกมที่เห็นตอนนี้ครับชนะไปครั้งเดียวเองครับแล้วก็แพ้2เสมอ3นะครับ <coughs> นี่ก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันครับ2ทีมพักเดี๋ยวริวสตอมพัก2สัปดาห์ครับคริสเตียนซุนพักแค่4วันครับแล้วก็11วันเท่ากับว่างานหนักกว่านะครับ ริวสตอมครับเปิดใส่คริสเตียนซุน 0.5 ครับ Head to Head 0.5 ครับผมเป็นคริสเตียนซุนคริสเตียนซุนครับแล้วก็คริสเตียนครับโอ้โห Head to Head ไปทางวิคริสเตียนหมดเลย ลีกฟอร์มใหญ่กว่าด้วยอ่ะ เชียร์คริสเตียนซุนนะครับเนาะลีกใหญ่กว่าฟอร์มใหญ่กว่า Head to Head ขาดน้อยกว่าแต่แค่พักน้อยนะครับ คู่สุดท้ายครับไปดูชับบอกเจอกับไวกิ้งครับชับบอกล่าสุดเป็นตัว VP ผมนะสกอร์เยอะไปครับจบ 3-1 นะครับ อันนี้ลีกวันเจอกันนะชับบอกอันดับที่7ครับไวกิ้งอันดับที่1ครับพบกันมา10 ครั้ง <coughs> ชับบอกเข้าวิน3ไม่เข้า7ครับชนะไป2เสมอ1แพ้7ในบ้าน5เกมเจอไวกิ้งครับเขาแพ้5เกมติดต่อกันนะครับ 100% ไวกิ้งชนะครับ ฟอร์มปัจจุบันชับบอกครับ10เกมเข้าวิน7ไม่เข้า3ครับชนะไป4แพ้ไป2เสมอ4ครับในบ้าน4เกมหลังสุดเขาชนะไป2แพ้1เสมอ1ครับส่วนไวกิ้งครับ10เกมเข้าวิน8ไม่เข้า1เจ้า1ชนะไป9เสมอ1ครั้งภาพรวมถือว่าฟอร์มดีมากครับ2ทีมพักประมาณ4วันเท่ากันครับวันนี้ไวกิ้งบุกมาเปิดใส่ชาบอก 0.25 ครับถูกมากนะ Head to Head ครับไวกิ้งครับอันนี้ชาร์ปบอกครับแล้วก็ไวกิ้งครับฟอร์ม 10 เกมผมมองว่าไวกิ้งดูดีกว่าคู่นี้ไม่ยากครับผมตามไวกิ้งเลยบอลถ้วยนะครับ ภาพรวมวันนี้ครับยังอยู่ที่ตัวของสโมสรโลกของมาดริดมากกว่าที่เป็นบิ๊กแมตช์นะครับนะเดี๋ยววงก่อนเดี๋ยวค่อยดูว่ามีตัวไหนสวยบ้างผมชอบมาดริดนะครับผมอันนี้ชอบโดโกเรสครับผมนะรินฟิลครับคิดเตียนซุนครับแล้วก็ไวกิ้งครับผมนะตัวคาดว่าสกอร์เยอะมีมาดริด1ทีมครับแล้วก็ทายสกอร์3คู่ครับทายมาดริดครับผม1คู่ริลสตอม1คู่ครับแล้วก็ชาบอก1คู่ครับทาย3คู่นี้ในรายจอนครับทายถูก3คู่จาก10,000ครับ2คู่จาก1,000 1คู่จาก200ใครเป็น VP กับจอนครับ JP ต้อง8 JP 888นะครับ สำหรับวันนี้ตัวน่าสนใจเดี๋ยวมีลีกฟินแลนด์ครับ ฟินแลนด์ดิวิชั่น2ครับพวกนี้สกอร์เยอะน่าสนใจแล้วก็มีบอลหญิงช่วงนี้บอลหญิงกำลังดีนะติดตามได้เลยครับบอลหญิงชื่อกำลังดีมากๆครับเข้าวินมา2วันแล้วมีอเมริกาเมเจอร์ลีกครับผมอันนี้ก็น่าสนใจครับมีอินเตอร์ไมอามี่ด้วยนะครับแล้วก็มี US Open Cup ด้วยโอเคครับผมพวกนี้อยู่ในกาดเช้านะครับผมก็มาดูกันตอนเช้าอัปเดตให้เพราะมันแต่6โมงอ่ะผมอาจจะส่งสัก 4-5 ทุ่มประมาณนี้นะครับส่วนสโมสรก็ใช้มีสโมสรที่เห็นมีสโต๊กน่าสนใจสตอมกราดนะครับริน3ตัวน่าสนใจวอลเบเกอร์ดิโมซาเก็บอักมาปลักชาวเก้เซนิตโอ้โหพวกนี้ถือว่ากระชับมิสโมสรน่าสนใจหลายตัวนะเป็นหลายตัวที่ผมชอบติดตามเป็นมีสถิติสกอร์เยอะบ่อยด้วยครับผมก็ติดตามในรายจอนจีพีตอง8 จีพี888นะครับขอให้เป็นวิดีทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ